สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel มาพี่น้องไหมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มไก่บ้านนะครับเป็นโตเลยไหม ต้องอหย่างมากมายดอกบรรยากาศต้นทุเรียนบ่าววุฒิพี่กำลังแตกยอดพี่น้องไหม ยกหม้อมาพี่ หัวตะต้มแล้วพี่น้องเอา ใส่กับบรรยากาศยามแลงพี่น้องครับผมอุ้ย เอา ตักมาเป็นโตเลยพี่น้อง เอา
ก้าวออกมาแม่จะป้อนข้าวเหนียว
โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ใส่จังสีรสเอา ไปเปื่อยเลย กินข้าวดังกินในมื้อนี้ <laughs> ต้องอีหยังดอก เอา เทน้ำไปสวดจักบาทพี่น้อง เอาพอซ้ำนี่ละ ว่าเป็นสีสัน อันนี้เป็นแจ่วนะครับแจ่วพริกสด พริกขี้หนูสวนพี่น้อง ข้าวเหนียวก็บ่ได้หนึ่งพี่น้องเอ้ยกินแตะดอกนี่แหละมา แก่ข้าวก่อน ใช้จักเบรกก่อนพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำบาวุฒเด้อฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บาวุฒเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้องครับฝากติดตามทางช่อง YouTube นั่นด้วยพี่น้องเด้อ ละ อ่ะ มาพี่น้องมา ขออนุญาตปั้นแขนเสือก่อน บรรยากาศฟ้าครึมๆมื้อนี้ ว่าเป็นคนที่ตกบ่ บาวุฒย่านฝนตกอยู่เด้อ ไก่สาวๆเลยพี่น้อง ฮะ เอามองใดก่อน เอาขาก็เลยโอ้พี่ เอ้ยเปื่อยคักอีหลีพี่น้องดู สุดเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ย ราดน้ำจิ้มเข้าไป พี่น้องไหม พี่น้องไหม ที่มีเสียงดังแน่เลยพี่น้องเด้อข้างบ้านเพิ่น บ่ว่ากันเนาะนะ กดเจียวเข้าไปพี่น้อง ปาดตัว จุ่มเข้าไปพี่น้องเอ้ย ราดน้ำนัวเข้าไป จวดเป็นจวด เปื่อยครับพี่น้อง เปื่อยคักอีหลี สุดยอดเลย
ก้าวมานี่แม่จะป้อนข้าวเหนียว
มา ราดแจ่วเข้าไปพี่น้อง ปานหนังจีนยังว่าบ่นี่
เอามานอนเล่นตรงนี้ กินก็กินแต่มากินข้าวเหนียวหมู
แจ่วพริกสดพี่น้อง เดี๋ยวปีกก่อน ปีกฟังพี่น้อง โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเอ้ย โดนๆกินเทื่อนึง มา เสียบบ่าววุฒิครับผม จวดเป็นจวด มา แจ่วพริกสดตำมือ เปื่อยๆเลยพี่น้อง ราดเข้าไป เปื่อยพอดีแซ่บพี่น้อง คักครับ ฉีกหนังเข้าไป คุยใส่แจ่ว จวดเป็นจวด คักพี่น้อง ไก่บ้านมัน